Broken glass under my feet, crack sharp.
สนามฟุตบอลญาติเทียมศรีลัง
The air burns my
ตอนนี้ธรรมลักษ์ก็นำดาวซันโวอยู่ครับ เกมจากหน้าประตูขึ้นมาครับไม้ประดับ ปีชาน่ะต้องคืนให้พันจ่าเอกสุรินทร์อ้าวเบิร์นขึ้นมาแล้วตรงนี้บุญช่วยยิงแล้วโอ้เรียบร้อยครับ โอ้ เกมรับครับเคลียร์ไม่ขาดครับของทางด้านไม้ประดับครับแล้วก็เปิดช่องให้ทางด้านบุญช่วยท่าสมุทรครับ เปิดสกงให้ขนานเส้นสุดเส้นหลังแล้วปาดเข้ามาตรงนี้ ยังไงครับ โอตาสอทอบอย หยอดขึ้นหน้ามาบอลตกพื้นแล้วเป็นเจ้าสปาร์ตันหลุดเข้าไปแล้วตรงนี้แล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อย โอ้แล้วก็เป็นคนเดิมครับขวาสุภชัยวุฒิชัย ขึ้นมาที่พีมาแล้วซัดลูกนี้หุย มาลุงโลดอ่อนหวาน ลุงโลดม้วนแล้วซัดด้วยซ้ายตรงนี้ ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามชมกันก่อนเริ่มเกมครับเลดไดมอนด์นั้นอยู่ในอันดับที่สามทิพย์กับทางด้านวสุพลดวงละครครับและหน้าเป้าครับ สอนทพลโยก แล้วยิงลูกนี้เอาตรงนั้นครับ เกือบไปแล้วครับ เตะมุมเลดไดมอนด์พิเชษยิงตรงนี้ห่อเรียบร้อย โอ้ชนเสาเหลี่ยมในแล้วก็หมดหนทางจะปฏิเสธเลยครับเจ้าดาตรงนั้นครับ ทำให้เลดไดมอนด์นั้นขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากพิเชษจำกำเนิดครับวสุพลดวงละครซ้ายวิโชตวิโชตจี้ขึ้นไปแล้วแล้วจะปาดมาหน้ากรอบแล้วสะกิดลูกนี้อ้าวเรียบร้อย โอ้เป็นทางด้านเจ้าเอสอนเพชรชาติมนตรีครับ ไปจังหวะดีดแล้วบอลมันข้ามตัวทางด้านประยุทธ์นิยมพงศ์ครับประยุทธ์แล้วช้ามาเกือบไปเกือบสร้างงานให้เพื่อนซะแล้วตรงนั้น แล้วพิธีนันวัดไหลกับพามาเล่นตรงนี้ดึงจังหวะฝากตรงกลางวิโชตวิโชตออกขวาสุดเจ้าเอสอนเพชรยัดมาแล้วโห อะไรครับเนี่ยมา ไปฉลับทางด้านเจ้าจิ๊บครับพิธีนันบัวศรีตรงนั้นทำให้ประยุทธ์นิยมพงษ์นั้นหลงทางล้มลงไป อาโนดซัดลูกนี้ก็ข้ามคานและผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับอ่าก็เป็นสามคะแนนของลิบาโดเอ็กน้องนิกกี้ครับพลิกมาเฉือนเอาชนะเลดไดมอนด์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามชมกันต่อครับทางด้านพลคอนอยู่ในอันดับที่แปดครับมีอยู่สี่คะแนนส่วนทางด้าน วี พี บ้านอยู่หลองนั้นมีคะแนนเท่ากันครับ ตรงกลางเป็นธีรยุทธ์สมเชื้อกับทางด้าน ตรงกลางแล้วตรงนี้น้ำหนักเบา เจอธีรยุทธ์สมเชื้อครับพาเกมสวนขึ้นมาเจาะขึ้นไปเจ้าทิวตั้งป้อมแล้วซัดลูกนี้ห่อเรียบร้อย โอ้คมกิบเลยครับ ไม่มีตัวเข้าไปบล็อกอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับเป็นเจ้าทิวครับเปิดสกอร์ขึ้นนำให้กับทางด้านพลคอนครับ หนึ่งศูนย์ ต้องดูครับพลังเท้าของทางด้านเจ้าวิวเกมรับนั้นกำแพงสองเราใส่ลูกนี้ห่อเรียบร้อย โอ้ลูกติดไฟเลยครับ โอ้จังหวะนี้ป้นติดไฟเลยครับของลูกยิงของเจ้าวิวครับธนัทพัฒานนท์ ตอบแล้วป่าโมดโคทองเคลียร์ วิโรจน์ออรู้ที่ยังไม่ผ่านอ้าวแล้วจังหวะนี้ฉกได้ไปต่อแล้วโหมนัสวิน กำแพงเจ้าทิวแตะหนีหมาต่อได้แล้วโยกผ่านไปแล้วเข้าขวายิงลูกนี้โหเรียบร้อย โอ้เหลือจะเชื่อครับ โอ้จากฟรีคิกครับซึ่งทำไม่ได้ปาดเข้าไปแล้วนิกูลจะไหลติดแล้วเคลียร์แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็นทางด้านคนคอนครับเก็บสามคะแนนได้แบบเหลือเชื่อครับมามาได้ในนาทีบาป เอาชนะ วี พี บ้านอยู่หลองไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งจากเจ้าทิวมะกันทองแดงคนเดียวสองลูกครับ นอกสนามไลฟ์ก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านขับเจนนั้นเป็นรองจ่าฝูงมีอยู่เก้าคะแนนครับส่วนทางด้านวิกตอรี่สมายเอฟ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ เปลี่ยนมาขวาไพฑูรย์จันทร์ศิริ แล้วกระแทกขึ้นหน้ามานิทัศน์ชูปานอ้าวได้หลุดขึ้นไปมองด้านในปาดไปแล้วเรียบร้อยครับมาตรงนี้ไม่เหลือครับทางด้านวุฒิศักดิ์สิงห์คันละครับ ไปยืนเดี่ยวๆไม่มีตัวประกบตรงนั้นก็ทำให้ทางด้านขับเจนขึ้นนำแล้วหนึ่งสุดกลางนิทัศน์โยกหนีออกมาตรงนี้บอลได้เปรียบผู้ตัดสินปล่อยเข้าขวาไพฑูรย์จันทร์ศิริแล้วก็เรียบร้อย โยกไปซ้ายทีแล้วกลับมาขวาแล้วก็ยิงลูกนี้ทางด้านอนุสรณ์ เดาทางไม่ถูกครับก็ทำให้ทางด้านขับเจนนั้นขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ สารนนท์เล่นสั้นไพฑูรย์จันทร์ศิริ ไพฑูรย์ยกยาวๆแล้วนิทัศน์พักบอลแล้วยังไงตรงนี้ได้แปรเรียบร้อยครับ ออกมาของอนุสรณ์ไม่เจอบอลครับแล้วไกรศรีเข้ามาช่วยแล้วแต่ไม่ทันจริงๆตรงนั้นครับ พงศักดิ์วงเล็กวางยาวขึ้นมาสลาวุธแม่จะโมงเปลี่ยนทางตรงนั้นไม่โดนบอลและผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมก็เป็นสามคะแนนครับของทางด้านขับเจนครับเอาชนะวิกตอรี่สมาย เอฟ ซี ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ นอกสนามไลฟ์ก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามชมกันต่อครับ เกมในคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านเอประตูรีโมทครับในอันดับที่หกของตาราง มีอยู่ประตูรีโมทผู้รักษาประตูสุนทรแซ่ต่องครับ เซนเตอร์นั้นเป็นลุงอรุณยีมุดดาซ้ายอัสนาวีฮายิบิลาวีระชัยคืนกลับไปซ้ายแล้วธัญพิสิทธิ์ให้ริมเส้นขึ้นมาพิทยาตั้งป้อมยิงตรงนี้ต้องเซฟอ่ะ ชัยจะสวนไหลต่อให้เจ้าแอลเจ้าแอลเข้าขวาปาดไปซ้ายแต่ เอาไม่ได้ครับทางด้านเจ้าพิษครับพิทยาเต็มซ้ายอัสนาวีเคาะไปอ้าวติดกิติกรกิติกรลุยขึ้นไปแล้วโดนกระแทกลูกนี้โหเจ้าแอลฝากสั้นๆวีระชัย วีระชัยเคาะคืนไปนำยศและผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็แบ่งแต้มกันไปแบบไม่มีสกอร์ครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์